ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ วันจันทร์ที่ 8 ธันวาคม 2568 อิทธิพลของมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางระลอกใหม่จากประเทศจีน ได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน และทะเลจีนใต้แล้ว ส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบนมีอากาศเย็นลงกับมีลมแรง อุณหภูมิลดลงอีก 1-3 องศาเซลเซียส โดยภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาว ภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน มีอากาศเย็นในช่วงเช้า ยอดดอยและยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด ให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพ ระวังอัคคีภัยที่อาจเกิดขึ้น จากสภาพอากาศที่แห้งและลมแรง ส่วนภาคใต้การกระจายตัวของฝนลดลงอย่างเห็นได้ชัด มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองเพียงเล็กน้อยบางแห่งเท่านั้น เนื่องจากลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้ และทะเลอันดามันมีกำลังอ่อนลง แต่ให้เฝ้าติดตามรับมือกับสภาพอากาศที่จะเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง โดยในช่วงวันที่ 12-13 ธันวาคม บริเวณประเทศไทยตอนบน โดยเฉพาะภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลาง จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรให้ติดตามรับมือ หลังจากนั้นในช่วงวันที่ 14-18 ธันวาคม อุณหภูมิจะลดลงแบบฮวบฮาบ กลับมามีอากาศหนาวสั่นสะท้านอีกรอบ เตรียมเสื้อกันหนาวไว้ได้เลย ในขณะที่ภาคใต้ลมมรสุมมีกำลังแรงขึ้น ส่งผลทำให้ตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไป ต้องเผชิญกับฝนที่เพิ่มมากขึ้น และจะมีฝนตกหนักบางแห่ง คลื่นลมมีกำลังแรง ขอให้เฝ้าติดตาม และดูแลรักษาสุขภาพเป็นสำคัญ